สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู วันนี้ช่อง Greenny Channel จะนำเสนอดาวอังคาร ดาวพุธ และดาวเกตย้ายในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะคะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักของชาวลัคนาราศีธนูจะมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งดวงประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เต็มเดือนนั้นแม่หมอได้ทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปย้อนหลังดูได้นะคะ เข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของแม่หมอนะคะ มี playlist ของ Greenny Channel อยู่ มี สามร้อย กว่าคลิปแล้วนะคะ แม่หมอทำไว้หลากหลายเรื่องราวเลยนะคะ เอ่อ แล้วก็แม่หมอดูเป็นลัคนาราศีนะคะ ลัคนาได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศี ส่วนใครที่ยังไม่ทราบราศีนั้นนะคะ ก็สามารถดูจากคลิปนี้ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า ตุลาคม สิบห้า ธันวาคมนะคะ ขอโทษนะคะ ถึงวันที่ สิบสาม มกราคม คือคนที่เกิดราศีธนูนะคะ สามารถดูคลิปลัคนาราศีธนูนี้ได้ด้วยเช่นกัน แต่ลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนราศีนั้นมีความแม่นยำประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าจะให้แม่นยำกว่านี้ก็ต้องมีดวงดาวพื้นดวงเดิมประกอบด้วย จะมีความแม่นยำประมาณถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแต่ละคนนั้นจะมีดวงดาวพื้นดวงเดิมไม่เหมือนกันสักคนเดียว เพราะว่าตั้งแต่เวลาเกิดตกฟากขึ้นมานะคะ บุญกรรมที่เคยทำไว้ในอดีตชาติมันจะส่งผลให้ดวงดาวแต่ละดวงไปสถิตอยู่ในภพเรือนใด นั่นก็คือบุญกรรมบุญบารมีที่เราทำมาในอดีตชาติภพนะคะ ก็เลยไม่เหมือนกันสักคนเดียว แม้แต่คู่แฝดก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะคะเรามาพูดถึงครึ่งเดือนแรกระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ จะมีดาวย้ายทั้งหมด สาม ดวงด้วยกัน ก็คือดาวอังคาร ดาวพุธ แล้วก็ดาวเกต ซึ่งดาวอังคารนั้นเป็นภพปุตตะ แล้วก็วินาศนะ ส่วนดาวพุธนั้นเป็นภพปัตตนิคู่ครองคนรัก แล้วก็กรรมะ การกระทำ แล้วก็กรรม ส่วนดาวเกตนั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ซึ่งเป็นตนุลักษ์ตัวตนของชาวลัคนาราศีธนู ในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดจุดสี่หก นาฬิกานะคะ ซึ่งตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะคะ ในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงประมาณวันที่ สอง ธันวาคม ดาวถอยหลังนะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นสองภพเรือนคือพันธุแล้วก็ตัวตนตนุลักษ์นะคะ มีการถอยหลัง เมื่อดาวถอยหลังทำให้ดาวอ่อนพลัง ตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูก็อ่อนแรงอ่อนกำลังลงด้วยเช่นกันอาจจะมีความเบื่อหน่าย มีความเกียจคร้าน มีความที่อาจจะไม่ค่อยเข้มแข็งในเรื่อง จังหวะ ช่วงจังหวะที่ดาวถอยหลังนะคะ แต่พอดาวเกตเข้ามากระตุ้นนะคะ หรือมาสร้างความปรวนแปรความวุ่นวายให้กับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงจังหวะวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะคะ อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูมีความ มั่นใจแล้วก็มีความเข้มแข็งเกิดขึ้นมากกว่าเดิมก็ได้ด้วยเช่นกันหรืออาจจะไปวุ่นวุ่นอะไรกับหลายเรื่องราวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าดาวเกตเป็นวิญญาณธาตุเข้ามากระตุ้นนะคะให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นอาจจะมีเรื่องทำหลากหลายเรื่องราวหรือมีความเข้มแข็งเกิดขึ้นมีกำลังใจมีพลังมี กระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีธนูมีความคิดหลากหลายเรื่องราวมีความวุ่นวายกับเรื่องของการงานหรือคนรักคู่ครองปัตตานีหรือหุ้นส่วนก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวพุธนั้นนะคะซึ่งเป็นภพปัตตานีคู่ครองคนรักแล้วก็เป็นภพกรรมะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันเป็นบ้านของตนเองนะคะในวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา สิบห้าจุดยี่สิบเก้า นาฬิกา ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็ตำแหน่งมหาอุดด้วยมีความสูงยิ่งมีอิทธิพลมีพลังมีอำนาจมีบารมีมีชื่อเสียงมีเรื่องของการทำงานที่อาจจะมั่นคงและก็เข้มแข็งเกิดขึ้นดาวเกตก็มากระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีธนูมีความวุ่นวายอยู่ในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้ด้วยแล้วก็เรื่องของปัตตานีคู่ครองคนรักก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวพุธนั้นก็คือปัตตานีคู่ครองคนรักอีกภพเรือนหนึ่งมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีกันนะคะก็มีความสูงยิ่งมีความรักที่อาจจะมีความมั่นคงกันแล้วก็อาจจะมีการทำงานร่วมกันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันในช่วงจังหวะนี้นะคะที่ดาวเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็มาอยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์ด้วยมาอยู่ร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์ด้วยในครึ่งของเดือนแรกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะ ดาวพุธมาอยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์ก็เป็นคู่ที่ เป็นคู่ธาตุน้ำมีความอุดมสมบูรณ์มีความเป็นปึกแผ่นนะคะการงานของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีมากเลยนะคะทำให้มีการงานที่เข้มแข็งเกิดขึ้นมีความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีมากเลยก็ให้ฉวยจังหวะนี้เลยตักตวงเลยนะคะชาวลัคนาราศีธนูส่วนในเรื่องของการเงินนั้นนะคะ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นภพกระดุมพระนะคะ ช่วงจังหวะวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงประมาณวันที่สิบตุลาคมนะคะดาวเสาร์เดินถอยหลัง เมื่อดาวถอยหลังก็ทำให้ดาวอ่อนพลังอ่อนกำลังลงการเงินของชาวลัคนาราศีธนูก็อ่อนกำลังลงตามเช่นกันอาจจะมีการเงินที่ติดขัดไม่พอจ่ายหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินเกิดขึ้นในช่วงจังหวะที่ผ่านมาจนถึงวันที่สิบตุลาคมและจะมีการมนหยุดนิ่งอยู่กับที่อีกประมาณสิบห้าวันก่อนที่จะกลับมาเดินเป็นปกติมีความเข้มแข็งเกิดขึ้นหลังจากวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปจนถึงเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะส่วนเรื่องของโชคลาภนั้นนะคะ ดาวหกนะคะดาวศุกร์ซึ่งเป็นภพลาภะ เข้าสู่ราศีกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ในภพกัมมะ ก็อาจจะมีเรื่องของโชคลาภจากเรื่องของการทำงานก็เป็นไปได้ด้วย แต่ว่าได้ตำแหน่งนิดนะคะ เข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งนิดอ่อนน้อยด้อยค่า เพราะว่าอยู่ตรงข้ามกับมหาอุด เพราะฉะนั้นในเรื่องของโชคลาภในช่วงจังหวะนี้จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็อาจจะไม่มากมายนะคะ แต่เมื่อดาวพุธได้ย้ายเข้าสู่ราศีกันตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและก็มหาอุดมาอยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์ ดาวพุธกับดาวศุกร์นั้นเป็นคู่ธาตุน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะส่งเสริมให้มีความอุดมสมบูรณ์มีความเป็นปึกแผ่น อาจจะส่งเสริมให้มีลาภผลเกิดขึ้นจากการงานมากกว่าเดิมก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่งผลให้ดาวศุกร์นั้นมีพลังมีอำนาจมีอิทธิพลมากขึ้นจากที่อ่อนแรงอยู่ก็อาจจะกระเตื้องขึ้นในเรื่องของลาภผลจากการทำงานก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนั้นเรื่องดาวมรณะคือดาวพระจันทร์เดินสองวันครึ่งในหนึ่งราศี แต่เรือนมรณะนั้นเล็งอยู่กับเอ่อเรือนมังกรนะคะ เรือนกระดุมพระรายจ่ายรายได้ของชาวลัคนาราศีธนูแต่ว่าเดินถอยหลังอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าช่วงจังหวะครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วย หรือความเจ็บป่วยนั้นอาจจะลดน้อยถอยลงไปก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ช่วงจังหวะนี้ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังนะคะแล้วก็ถอยหลังจนถึงประมาณเดือนตุธันวาคมวันที่สองแล้วก็มนอีกประมาณสิบห้าวันก็ถึงประมาณวันที่สิบเจ็ดธันวาคมถึงจะมามีความเป็นเกษตราธิบดีคือความเข้มแข็งและมั่นคงเหมือนเดิมนะคะ แต่ช่วงจังหวะที่ดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นภพปัตตนิคู่ครองคนรักได้ย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะเล็งอยู่กับพันธุนั้น ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็มหาอุดด้วย ก็อาจจะส่งผลให้มีความเข้มแข็งเกิดขึ้น มีความรักที่หนักแน่นมั่นคงเกิดขึ้น เพราะว่ามีเรื่องของความที่มีความเข้มแข็งเกิดขึ้นในเรือนของกัมมะอาจจะทำงานร่วมกันกับคนรักคู่ครอง แล้วก็มีความแบบปลองดองกัน แล้วก็มีความสุขกันมากกว่าที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ส่วนคนที่ยังมี รักใหม่ๆ หรือเพิ่งเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าดาวอังคารนั้นได้เข้าสู่เรือน ราศีมิถุนนะคะ ในเรือนปัตตานีคู่ครองคนรักตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นกัน แต่ว่าดาวมันเดินมนนะคะ ซึ่งมันมนมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายนถึงวันที่ แปด ตุลาคม คำว่ามนนั้นหมายถึงว่าหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่เคลื่อนที่ไม่เคลื่อนไหวเดินแบบช้าๆ การพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นไปอย่างช้าๆก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือคนที่เข้ามานั้นนะคะก็ดูให้ดีนะคะ อาจจะเป็นจากเพื่อนพี่น้องเพื่อนฝูงแนะนำหรือจากความเป็นเพื่อนมาจากการที่ต่างถิ่นแดนไกล หรือคนที่มีลักษณะเป็น พ่อม่ายแม่ม่ายหรือเป็นคนที่มีตำหนินะคะแล้วก็อาจจะมีความลุ่มหลงเป็นพิเศษมีการปิดบังซ่อนเร้นอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันต้องดูดีๆนะคะแล้วก็ในช่วงจังหวะที่ดาวพุธปัตตานีคู่ครองคนรักนั้นนะคะดาวปุตตะได้มาอยู่ด้วยก็อาจจะมีความลุ่มหลงเป็นพิเศษด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อดาวเดินมน จนถึงวันที่แปดหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่มีการพัฒนาเท่าไหร่ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักก็ไม่มีการคืบหน้านะคะแต่พอวันที่เก้าตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้นดาวก็ได้เดินถอยหลังซึ่งเมื่อเดินถอยหลังก็ทำให้ดาวอ่อนแรงอ่อนพลังความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักก็อาจจะเชื่องช้าล่าช้าไม่เป็นไปตามที่ต้องการนะคะอาจจะไม่มั่นคงนะคะต้องดูกันไปยาวๆแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศีธนูในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวเดินถอยหลังก็อาจจะมีการคิดถึงคนรักเก่าๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือคนรักเก่าๆนั้นนะคะก็อาจจะติดต่อกลับมาหาชาวลัคนาราศีธนูก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวพุธปัตตานีคู่ครองคนรักก็เข้าสู่ราศีกันซึ่งเป็นเรือนกัมมะกัมมะนั้นหมายถึงการงานการกระทำและก็กรรมอาจจะเป็นคนจากอดีตชาติหรือคนที่เคยทำกรรมกันไว้ในอดีตที่ผ่านมานะคะอาจจะเป็นคนที่เคยเลิกร้างเลิกรากันไปต้องกลับมาคิดถึงกันเหมือนเดิมหรืออาจจะคิดถึงกันและก็อยากจะกลับมาคืนดีกันใหม่ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันแต่การดูของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องดูดวงดาวพื้นดวงของแต่ละคนประกอบด้วยสำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code เบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ